พลอย นี่มึงจะเอาอย่างนี้จริงๆดิ
อะไร
มึงจะไม่เลิกกับไอ้พีทนี่ใช่ปะ
แล้วมึงอะจะไม่เลิกยุ่งกับกูจริงๆใช่ปะ
ถ้าคำว่าเลิกยุ่งของมึง มันหมายถึงว่ากูต้องเลิกแคร์ว่ามึงจะทำชีวิตตัวเองพัง เออ กูไม่เลิก และถ้ามีใครสักคนที่ต้องโดนมึงโกรธ ในข้อหาที่ทำให้มึงมีสติ กูจะเป็นคนคนนั้นเอง
แล้วมึงไม่คิดมั่งเหรอว่ากูอาจจะชอบพีทจริงๆก็ได้
พลอย ถ้าไอ้พีทมันไม่ยอมเลิกกับมึง ขู่มึงหรือว่าแบล็กเมย์มึงอะ หรือทำอะไรสักอย่างที่มันทำให้มึงเลิกกับมันไม่ได้ มึงต้องบอกกูนะเว้ย หรือมึงไม่ต้องบอกกูก็ได้ แต่มึงต้องขอให้คนอื่นช่วยนะ
มึงพูดอะไรของมึงเนี่ยแบงค์ พีทมันแค่โกหกกูเรื่องที่มันโดน retire มันอาจจะไม่ได้เลวไปซะทุกเรื่องก็ได้ ทำไมอะมึงอยากให้มันเป็นคนเลวมากเลยหรือไง เพื่อที่มึงจะได้บอกกูได้ว่าอ๋อกูบอกมึงแล้วว่าคนในแอปเนี่ยมันเหี้ยทุกคนมึงไม่เชื่อกูเองมึงไม่ฟังกูเองเพื่อที่มึงจะได้ได้นาใช่ไหม มึงฝันไปเหอะแบงค์ มึงไม่มีทางได้ซีนี้หรอก
พลอย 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 นี่มึงต้องโกรธกูขนาดนี้จริงๆเหรอวะ มึงก็รู้ว่ากูแค่เป็นห่วงมึงอะ ทำไมมึงต้องต่อต้านกูด้วยวะ
แล้วทำไมมึงต้องเป็นห่วงกูขนาดนี้ล่ะมึงบอกกูได้ไหม มึงกล้าพูดไหมล่ะ เอาความจริงนะแต่ไม่ตอแหลนะ
ก็กูชอบมึงไง กูต้องพูดแบบนี้ใช่ปะ มึงถึงจะฟังกูอะ กูเป็นเพื่อนมึงไง ไม่พอเหรอเหตุผลน่ะ
ก็ถ้าเกิดมึงเป็นแค่เพื่อนกูอะ มึงก็ไม่มีสิทธิ์จะมาก้าวก่ายชีวิตกูแบบนี้นะ
เดี๋ยวพลอย
กูว่านะ มึงไปหาเมียสักคนเถอะ มึงจะได้เลิกยุ่งกับชีวิตกูสักทีแบงค์
อ้อนวอนขอให้ความรักนั้น สวยงามเหมือนก่อนดัง นิทานก่อนนอน ที่หลอกว่ารักเธอในละครคือเรื่องจริง ความรักที่ดีๆมันคงจะมีใช่ไหมรักที่ทำให้สุขทั้งหัวใจฉันต้องทำฉันไร จึงจะเข้าใจในความรักต่อให้โดนน้ำแหลมคมทิ่มแทงก็แกล้งแสดงว่าไม่